สาม พร้อมยัง
พร้อม
ต่อไปเราจะเทสจำนวน 4 นัดนะครับ
นี่
ลูกกระสุนหัวรู
นี่นี่
4 นัดสุดท้ายแล้ว
ไป จัดไป
ยิงก้อนอิฐ โอ้มีรูเข้า หนึ่งสองสาม ดูรูออก
นี่มันขี้เลย
รูออกนะ
อันนี้
คมมาก
ไม่มี
อันนี้รูออก นี่รูเข้าแทบจะไม่มีรอยเลย เดี๋ยวไปเก็บให้เข้าก่อน โอเคกระสุนหมดกลับบ้านได้
ติดตามช่องหน่อยติดตามช่องหน่อย
ฝากติดตามช่อง YouTube ไอเลิฟกัน โอเคแจ๋ว
แก้ว